นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี่ โอ้ย บ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้เป็น ย่า ว้า ย่า เสีย เส เฮ้ย เอ๊ะ เว้าง่ายๆ ซะ ลาวบ้าหนังจีน ผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยเขาก็หนีหนีจาก ปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มันสิอ่อนซ้อนล่ะวะ เขาก็ปาถิ่มตัวบาดนี่ อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาดนี่ สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธ